การกำหนดประเภททรัพย์สิน
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราก็จะเริ่ม ในส่วนของระบบทรัพย์สินและค่าเสื่อมราคานะคะ เรามาดูในส่วนของ เอ่อ master นะคะ หรือข้อมูลเริ่มต้นก่อนที่จะใช้ระบบทรัพย์สินได้นะคะ จะต้องมีการกำหนด สาม ส่วนด้วยกันนะคะ ก็คือ หนึ่ง ประเภททรัพย์สิน สอง สถานที่ตั้งของทรัพย์สิน แล้วก็ สาม การบันทึก ประวัติทรัพย์สินรายตัว นะคะ อ่ะ เรามาดูตัวแรกนะคะ ประเภททรัพย์สิน การตั้งประเภททรัพย์สินตรงนี้นะคะ รหัสประเภทจะได้ สาม หลัก จะเป็นตัวเลขหรือตัวอักษรก็ได้ นะคะ การตั้งประเภทตรงนี้มีผลกับการผูก บัญชี นะคะ นั่นหมายความว่าถ้าเกิดทรัพย์สินมันอยู่กันวิธีการบันทึกบัญชีมันอยู่คนละกลุ่ม อ่า มันอยู่คนละรหัสบัญชี นั่นหมายความว่ารหัสประเภทเราต้องแยกออกจากกัน นะคะ แต่ในส่วนของประเภททรัพย์สินหลายๆประเภท มีการผูกบัญชีเดียวกัน อันนี้ได้ นะคะ ทีนี้เรามาดูในส่วนของวิธีการเพิ่มประเภททรัพย์สินนะคะ อันดับแรกก็คือเข้าไปที่หัวข้อเพิ่มใหม่ เข้าไปในส่วนหัวข้อเพิ่มใหม่นะคะ หลังจากนั้นก็ตั้งรหัสประเภท อย่างที่บอกว่าตรงนี้ได้สามหลักนะคะ จะเป็นตัวเลขตัวอักษร หรือตัวเลขทั้งหมดตัวอักษรทั้งหมดหรือผสมกันก็ได้ นะคะ หลังจากนั้นก็ใส่ช่องชื่อประเภท นะคะ ชื่อประเภทนะคะ เป็น นะคะ แล้วข้างล่างตรงนี้ก็เป็นการผูกนะคะ ผังบัญชีว่าถ้าเป็นทรัพย์สินประเภทนี้ รหัสบัญชีทรัพย์สิน คือรหัสอะไรนะคะ รหัสบัญชีค่าเสื่อมราคาสะสม นะคะ รหัสบัญชีกำไรขาดทุนจากการขาย รหัสบัญชีค่าใช้จ่าย ในกรณีที่เราบันทึกทรัพย์สินสูญหายนะคะ ตัวถัดมาเป็นรหัสบัญชีค่าเสื่อมราคา ส่วนช่องล่างค่าเสื่อมราคาสูงสุดตรงนี้นะคะ เราอาจจะไม่ ไม่ ไม่ใส่ก็ได้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะไประบุที่ รายตัวได้อีกทีหนึ่ง ส่วนตัวอายุค่าเสื่อมอยากให้ใส่ไว้นะคะว่าถ้าทรัพย์สินหมวดนี้ อายุค่าเสื่อมคือเท่าไหร่ ห้า ปี สิบ ปี ยี่สิบ ปีนะคะ ในส่วนของรหัสบัญชีที่เราพูดไปนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ช่องนี้นะคะ ให้เราใส่รหัสบัญชีแบบไม่ต้องผูก cost center ไว้นะคะ เพราะว่าเวลาที่มันบันทึกพวกค่าเสื่อมต่างๆเนี่ย มันจะไปดูเองว่าทรัพย์สินตัวนี้สังกัดอยู่แผนกไหน มันจะหยิบ cost center ไปบันทึกให้เราอัตโนมัติ นะคะ หลังจากนั้นก็กดปุ่มบันทึก